สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เอื้อมก็ มาอยู่ ข้างๆแม่น้ำท่าจีนอีกแล้วนะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูลูกอะไรเอ่ย เพื่อนๆเห็นไหม อ่าใครรู้จักมั่ง ใครรู้จักมั่งเอ่ย ดูสิคะทุกคนดกมาก ตอนกลางคืนจะมีค้างคาวแม่ไก่มา มากินนะคะทุกคน
ลูกมะเดื่อไง